โอเคเนาะมื่อนี้ไอ้ก็ได้หับเงินไปแล้วเป็นจำนวน0.00001 00 BTC หรือเท่ากับ100ซาตัสซ BTC เนาะถ้าเป็นเงินกีบก็จะเท่ากับ548.79กีบเนาะ โอเคสบายดีเพื่อนเพื่อนชาวยู u ูบทุกทุกคนถือว่าอาจจะมาแนะนำเกี่ยวกับแอปหาเงินออนไลน์เนาะว่าสายฟรีสำหรับสายฟรีเนาะเจว่าจะบาแนะนำไปให้ลง,งทุนเจว่าแอปที่อาจะเอามาแนะนำรือว่าเอามาให้ทุกคนได้รูจักก็คือแอปอ่า be plus be free เนาะเป็นแอปตัวนี้เลย สำหรับแอปตัวนี้เราจะไปดาวน์โหลดอยู่ใน Play Store เนาะว่ากูเกิลเพซโตอะไรพิมคำว่าบีเฟรสนะบี e ลาสนะบีฟลาสบีฟลาสบีฟรีเนาะ,นะ, Be fast. Be fast. Be นะมันก็จะขึ้นมาเนาะหลังจากนั้นเราก็จะไปดาวน์โหลด แต่ว่าไอ้ได้ดาวน์โหลดมาแล้วเนาะหลังจากดาวน์โหลดหลังจากดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเนาะเขาจะกดเปิดแล้วมันก็จะให้ล็อกอินเนาะสำหรับการล็อกอินมันจะมีอยู่2วิธีเนาะเขาจะล็อกอินทาง Facebook หรือว่าล็อกอินทาง Gmail หรือว่าอีเมลเขาก็ได้เนาะสำหรับล็อกอินท่านมันกับบริยากเนาะเข้าเข้าตัวใดก็ได้เนาะ ถือว่าได้ล็อกอินเข้าไปแล้วนะฮะเข้าไปเบิ้งอยู่ในหน้าแอปกันเลยอยู่ในแอปมันจะเป็น่นอะไรเนาะกดเข้าไป <c oughs> จะรอท่าหน่อยหนึ่งเนาะมันกระจักซ่าหน่อยหนึ่งเพราะว่าสัญญาณเน็ตกับบรยากแศ้งบ้างเโอเคถือว่า อโอเคเนาะถือว่าหลังจากเ้าเข้ามาในหน้านี้แล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละเนาะมันกับบิดี้แตกต่างกับแอปตัวอื่นเนาะสำหรับแอปตัวนี้เนาะมันก็นจะมีอยู่ความแตกต่างในน้อยนึงเนาะสำหรับตัวนี้เนาะก็อาจจะแนะนําอันที่หนึ่งเนาะก็คือตัวนี้ต่อตัวเป็นหู้นนี้สําหรับหู้นนี่ก็จะเป็น การเชิญเพื่อนเนาะโฆษณาอยากมาเนาะถ้าว่ามันมีโฆษณาเข้ากับปิดไปเนาะเทว่าการเชิญเพื่อนเนาะให้เอาโค้ดที่ว่าของเพื่อนเนาะมาใส่เนาะต่ว่าโค้ดของไอ้ามาแนะนําก็คือตัวนี้เนาะโค้ด S A N A 8 2เนาะต่ว่าถ้าว่าผู้ใดอยากจะใส่โค้ดของไอ้ก็ใส่ได้เนาะือว่ามันจะได้รับ5%านเนาะ สำหรับวิธีใส่โคดเขาจะมาใส่อยู่นี่เนาะตัวนี้เป็นฟรีนี่เนาะโคดเข้าไปแล้วเขาก็จะมาใส่โคดอยู่ในนี่เลยเนาะโป,โปรโมชั่นแนลเนาะโคดเขาจะจิ้มเข้าไปแล้วเขาก็จะเอาโคดที่ว่าของเพื่อนทำมาใส่เนาะหรือว่าจะเอาโคดของไอไปใส่ก็ได้เนาะ S A N A 82เนาะหลังจากนั้นก็โคดเซ็งเนาะ แต่ว่าไอ้ได้ใส่ไปแล้วเนาะแต่ว่าเอาโค้ดของเพื่อนมาใส่แต่ว่าถ้าหากว่าผู้ใดมีก็เอาของเพื่อนมาใส่แต่ว่าผู้ใดบม่มีก็เอาโค้ดของไอ้ไปใส่เนาะเราจะได้หับส่วนลด5%หลังจากนั้นกับวิธีลิ้นเนาะวิธีลิ้นกับบริยากเนาะเพียงแต่เอาโค้ดโก้แล้วมันก็จะตาไปลั่นไปหาตัวเลขเนาะ ลั่นไปหาตัวเลขแล้วมันจะเด้งมาในหน้าโฆษณาเนาะเป็นหูปูสาวแบบนี้เนาะว <Wow. S 1> ้าวจจะปิดไปถือแต่ใดมันจะได้ตัวนั้นเลยเนาะถือห้าสิบก็ได้ห้าสิบถือหนึ่งก็ได้หนึ่งเนาะแต่ของอายมันจะได้อา่าลิ้นมาประมาณสี่ห้าเท่อหรือสิบเท่อเนี่ยแหละเนาะกนะ็จะได้อยู่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วสำหรับาการกดนี่ก็จะประมาณอยู่ซาวสามสิบครั้งเนาะ ่อเทือนึงเนาะเข้ามาในเกมเทือนึงนะจะได้กดอยู่ประมาณสั้าหรือสามสิบครั้งเนาะได้คะ่ะอยากมีโฆษณาทุกๆครั้งเนาะที่ว่าเขาจะได้กดเข้ามาเขาก็ปิดไปทุกๆครั้งเนาะอาจจะททบอยู่สี่สิบเนาะและสำหรับการถอนเนาะสำหรับการถอนเท่ากับมาเข้าอยู่ที่ตัวนี้เลย ตัวนี้เนาะกดเข้าไปแต่ว,ว่าทุกๆครั้งที่เราเข้าเกมหรือว่าเข้าแอปตัวนี้เนาะมันจะมีโฆษณาทุกๆครั้งเนาะแต่ก็บอกให้ล้ำคาญเนาะฟรนเป็นสายฟรีแล้วเราก็กดเคลมเนาะสำหรับในการกดเคลมนี่มันทำอิดมันต้องให้ใสอ่อีเมลของกระเป๋าเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าผู้ท่านได้มีกระเป๋า สำหรับกระเป๋าตัวนี้จะเป็นกระเป๋าค่อยเบสเนาะที่ว่าสามารถพับสกุลจากแอปตัวนี้เนาะเป็น BTC หรือว่าเป็นบิตคอยเนาะที่ว่าเขาจะถอนสามมือต่อครั้งเนาะที่ว่าครั้งหนึ่งถอนได้ที่ว่าสามมือจะมันจะให้กลับมาถอนอีกครั้งหนึ่งเราที่ว่ามือมือนี้อาจจะถอนไปแล้วเนาะมันจะให้ มันจะบอกว่าในสามมืออีกนะมันจึงสามารถถอนได้เนาะแต่ว่าในการถอนถ้าก,กดเข้าไปปุ๊บแต่ว่าขั้นต่ำในการถอนกับเหรียญหรือว่าพอย์เนาะมันจะห้าพันพอย์ขึ้นไปเนาะมันจึงสามารถถอนได้เนาะถ้าว่าเฮ้าบ่ฮอดห้าพันพอยน์มันก็สามารถถอนได้เนาะสำหรับห้าพันพอย์นะั้นมันก็จะเท่าอยู่หนึ่ง 100ซาตชิ BTC เนาะก็คือไอธิบายไปในต้นชิปเนาะคือว่าตัวทีว่าเงินไอได้ห้าพันาะสำหรับเกมตัวนี้กับแอปตัวนี้กับบริยากเนาะบริยุงบริยากอีกอย่างเพียงแต่เข้าเข้ามาแล้วก็กดกดโก้ go, แล้วมันกัลั่นลั่ลลไปมันถึกเล็ตัวใดข้ากก็เอาเลขตัวนั้นเนาะมันก็จะได้ตัวนั้นเลยเนาะกับสำหรับผู้ใดที่ว่าเข้ามาแล้วกับ อยากใส่โค้ดของไอ้ก็ใส่ไปเนาะแต่ว่าถ้าหากว่ามีโค้ดของเพื่อนล้วก็ใส่โค้ดของเพื่อนเนาะถือว่าไอ้จะมาแนะนำเนาะเกี่ยวกับแอปถือว่าถือว่าไอ้ได้เงินถอนเงินมาหันก็จะเป็นแอปตัวนี้เนาะอ่าบีฟลา B บีฟ e นี่เนาะว่าโอเคถือว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะถ้าหากว่าถูกใจก็่าลืมกดไลค์เนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสวัสดี